สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมก็ถามความรู้คุณตาในการเลี้ยงวัวเยอะแล้วนะครับผมวันนี้จะมาถามความรู้เรื่องการเลี้ยงหมูด้วยนะครับผม
อ้าวตาซื้อลูกหมูตัวเล็กๆอ่ะ
ครับผม
อันนี้มันในพัน
ครับ
ตัวละ 4,000 4,500
ครับ
เพราะธรรมดาถ้าเป็นฟาร์มใหญ่ๆมันตัวเป็นหมื่นแล้ว
ครับผม
อันนี้ตาไปแบ่งจากเขา เนี่ยพันนี้ดีหน่อยอันนั้นก็ธรรมดาธรรมดาแต่
เขาเรียกสายพันธุ์อะไรตาตัวนี้
อันนี้มันลาด
ลาด
ไม่ใช่เลน
ฝั่งนู้นล่ะ
ลาดเหมือนกันแต่มันลาดลูกผสมตามชาวบ้านมันไม่มาตรฐานเหมือนเขา อันนี้มันของฟาร์มใหญ่เขา ตัวเล็กๆอันนี้ 4,500
ตัวเล็กๆ 4,500
เนี่ยน้อยๆยานม
อย่างฝั่งนู้นล่ะตา
ไอ้นนตัวละ1,000 กว่าบาทเอง
ครับผม
มันเป็นหมูขุนแล้วแต่นี่ตาทดลองมาเลี้ยงเทียบดูว่าไอ้หมูขุนน่ะมันจะให้ลูกได้ไหม
ครับ
เวลาเราสมพ่อพันธุ์ดีแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วมันจะทนกว่าสายเลือดสูง แต่ไอ้สายเลือดสูงดูดิ
ครับ
หมูเลี้ยงพร้อมกันด้วยมันใหญ่จังเนาะเนี่ยคนผูกหมูอ่ะถ้าตัวไหนชอบถอยอ่ะ
นี่
ต้องทำเชือกข้างหลังท้องมันด้วย
ครับ
มันจะได้ไม่ไปแล้วก็นี่ใส่อันนี้มันจะไม่เน่า ถ้ารัดเฉยๆมันลึก
ครับผม
ไม่ และนี่ใกล้จะคลอดแล้วเราก็มาจำวันไม่ได้เราก็มาบีบนมดู
ครับผม
ถ้านมมันน้ำนมออกเราก็ต้องเฝ้าแล้วมาเลี้ยงเลยเนี่ยผูกเชือกไปไหน
เริ่มต้นต้องทำยังไงบ้างครับตา
เนี่ย ซื้อมาก็ผูกคอมันอะไรก็ใส่อาหารให้มันกินต้มข้าวต้มอะไรนี่เราเลี้ยงแบบหมูอินทรีย์ถามว่าหมูตาทำไมมันอ้วนดีได้ล่ะเนี่ย
ครับ
แต่ถามว่าขนเกลี้ยงไหมเพราะเราไม่ได้อาบน้ำ
ครับผม
หมูมันไม่จำเป็นหรอกมันก็หมูหมูแหละ
มันก็หมูหมู
มันไม่ต้องอาบน้ำอาบท่าอย่างดีหรอก
ครับ
แต่ฟาร์มเขาอะที่กรงอย่างดีอาบน้ำอันนั้นมันสิ้นเปลืองอะ อันนี้เราให้เสร็จแล้วก็ไปดูวัว
ครับ
เดินกลับมาหมูหิวก็ตักผักให้มันกินนั่นเห็นไหมตาตักง่ายๆ
คนแถวนี้จะบอกว่าตาวิเชียรเนี่ยทำอะไรก็เกิดหมดนะครับผม
อ้าวก็คนมีบุญ
นี่ของแท้ ไม่ใช่อะไรหรอกคือตาแกมีความรู้อยู่แล้ว
ก็ดูตาเลี้ยงง่ายๆ
ครับ
สมตาก็สมเองนี่
ผสมเองด้วย
เวลาหมูมันหาตัวผู้
ครับ
ตาก็ไปซื้อหลอดเนี่ยน้ำยาเขาเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ
นี่ หมูมันจะเป็นสัตว์3 วัน
เป็นสัตว์3 วัน
วันที่3ตอนเย็นวันที่2ตอนเย็นสมเลย
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเชื้ออยู่ใกล้เราก็ไปเอาตอนเช้าซ้ำอีกก็ได้ นี่ โสดให้มัน จับโสดเลย ใครสมหมูไม่เป็นน่ะเนี่ยโทรมาถามตา
ครับ
แต่หมูอ่ะตอนสอดเนี่ยต้องหมุนซ้าย
ต้องหมุนซ้าย
ไม่ใช่หมุนขวานะ
นี่
เพราะกระดอหมูอ่ะมันจะเป็นเกลียวซ้ายเข้าอ่ะ
ครับผมนี่
มันเกลียวเหมือนสว่านน่ะถ้าเราแทงตรงๆมันไม่เข้า
นี่
เพราะช่องคลอดอ่ะมันจะเป็นเกลียว
อยากให้คุณตาพูดถึงตาได้ความรู้แบบนี้มาจากไหนครับ
ก็ดูหนังสือมั่งเรียนมั่งหน่อยๆนี่
เมื่อก่อนตาเคยเป็นคนคุมฟาร์มหมูด้วย
เคยเป็นลูกจ้างเลี้ยงหมูเขา
นี่ ครับผม ตาเก่งๆนะ
เป็นลูกจ้างเลี้ยงหมู
ครับ
เขาให้ไปเรียนหนังสือนะ
ครับ
ตาเรียนไม่จบหรอก
แล้วเวลาหมูนิ่งตาทำไง
หมูนี่ก็ขี่หลังมันดู
ขี่หลังดู
ถ้าขี่หลังมันนิ่งก็แสดงว่ามันใช้ได้เนี่ยแหละเดือยสมหมูล้างมดลูกวัวก็ได้เนี่ย
ครับ
สอดเข้าไป
นี่
อันนี้
ตัวเดือยนี้เท่าไหร่ครับตา
ปกติไปซื้อน้ำเชื้อก็แถมให้แต่เขาถ้าขายก็ขายอัน20
อ๋อ
บาทเอง
ครับผม
แต่อันนี้ล้างดีมันเป็นฟองน้ำเนี่ย
อืม
ทิ่มไปเลยคนทำไม่เป็นก็จุ่มน้ำยาเนี่ย น้ำเกลือหน่อยๆก็ลื่นก็เสียบไปได้แล้ว
มันง่ายขนาดนั้นเลยวะตา
วู้สอดมัดไปเหลือแค่นี้ก็เนี่ยตัดอันเนี้ย
อ่า
สวมไปในจุ๊บเนี่ยมันมีรูเนาะ
ครับ
เนี่ยอันนี้มันเป็นรูเนาะ
นี่
เนี่ยสอดเงี้ยยับเข้าไป
ทำเป็นทุกอย่างจริงๆนะ
เนี่ยก็เนี่ยตาสมมันท้องทั้งสองแม่เลย
ครับผม
เนี่ย
ท้องกับมือนี่
ก็ท้องกับตัวเองอย่างนี้สม
<laughs>
นี่เราก็ยก แทงมันลึกขนาดนี้เนาะมันเหลือแค่นี้เนาะ
ครับผม
เราก็ยกแล้วมันก็ดูดจูดไปเลยแล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็ปิดอันเนี้ยเนี่ย อันนี้ไม่ต้องดึงออก
ครับ
ให้มันคามดลูกมันอยู่อย่างนั้นแหละ
นี่
เดี๋ยวอยู่ๆมันก็หลุดเองอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บออก เนี่ยเราก็ปิดไว้นี่
รอบหมูยังไงครับตารอบหมู
20 วันเหมือนวัวเลย
เหมือนวัวเลย
เพราะมันเป็นวันแรกแต่เพียงแต่มันเป็น3
นี่
วัน
แต่หมูทุกตัวจะเป็น3 วัน
3 วันทุกตัว
ครับอืม
สมไม่จิตกำลังมดลูกให้มันแต่นี่ตาสมเลือดร้อยอ่ะมันจะหูตก
อ๋อหูตก
แต่มันจะขี้โครงเยอะกว่านี่2ซี่ยาวกว่า
อืมครับผม
ลาดนี่มันจะหูตั้งแต่ลำตัวมันขาเขอมันใหญ่
ครับ อ๋อ
แลนมันจะขาอ่อน
ตาจะขายลูกหมูด้วยไหม
ยังหรอกก็คงก็ช่วงนี้ ว่าจะเลี้ยงไว้ก่อนยังไม่ได้ขายหรอก
ครับ
ก็หมูมันไม่มี
ครับผม
ถ้าแม่สวยก็จะคัดทำแม่พันธุ์
อาหารที่ตาให้หมูกินอะไรบ้างครับ
ก็เอาข้าวเปลือกมาบดไอ้ที่โรงสีน้อยอ่ะ
ครับผม
ที่บดเป็นเอาข้าวเปลือกบดเป็นรำอ่ะนะ
อืม
ก็ตาก็หิ้วมากระเทมกินอ่ะ
ครับ
แต่มันจะกิน มื้อวันละมื้อเอง
วันละมื้อ
เนี่ยตาให้เช้าเย็นนี้ไม่ต้องให้
ครับผม นี่
ให้กินผักแทนเพราะงั้นหมูมันจะอ้วนเกิน
ครับ อ๋อหมูจะอ้วนเกิน
ก็นี่มันอ้วนจนเต็มที่เลยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยเห็นยัง
นี่
นี่ เนี่ยเห็นไหมผูกอยู่เหมือนวัวใครไม่รู้ว่าต้องไปเทคอกให้มันเหนื่อย
นี่
ยุ่งยากเห็นไหมตาทำไม่เห็นยาก
มี FC คนหนึ่งคอมเมนต์ว่าเพิ่งเคยเห็นการเลี้ยงหมูแบบนี้
อ้าวก็เนี่ยผูกแบบตาอย่างเงี้ย
ครับแน่นอนจริง
ก็ดูเห็นตาไหม
<laughs> นี่
หมูก็สมบูรณ์
ประมาณกี่ร้อยโลได้แล้วตานี่
โอ้ตัวนี้100 กว่าโลแล้วเนี่ย
ตัวนี้100 กว่าโล
ดูลักษณะมันนั้นนะประมาณ100เลย
ครับผม
นี่ แล้วขี้หมูตาไม่เห็นเหม็นนี่
ไม่เหม็น
<laughs> หมูคนอื่นไปนั่งได้ไหม
ครับผม
ดูขี้หมูอ่ะนั่น
นี่ ให้กินดอกจอกด้วย
กินเนี่ยจะเห็นไหมตาล่างเมื่อกี้
ครับแน่นอนจริง
ไม่ต้องไปลงไปเก็บให้มันเมื่อย
ครับ
เนี่ยตักเห็นไหม มันก็กินหมดแล้ว
บางคนกลัวถึงความเสี่ยงการเลี้ยงหมูตาคิดว่าไง
ก็ มันกลัวแต่หายาไม่เจอ
ครับ
ไอยาที่ฉีดนะ
อ๋อ
เนี่ยพอดีตาไปค้นไหนกินดีมีชัยได้ก็เลยมาให้หมูกินด้วย
ครับ
ดวงดีไปอ่ะ
ดวงดีไป
ตาไม่กลัวหมูตายแล้วคนอื่นตายก็ตายไปนี่เนี่ยเราจะได้เปรียบตรงคอเขาตายหมดเนาะ
นี่ ครับ
หมูมันจะแพงอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ก่อนเลี้ยงทุกบ้าน
ครับ
ใครก็เลี้ยงหมู
นี่
อ้าวหมูนี่มันเป็นกระปุกออมสินน่ะ
สัตว์เศรษฐกิจ
อ้าวก็เนี่ยสมมติตาเลี้ยงเนาะ ถ้ามันรอดมา อ้าวสมมติว่าสองแม่ได้20ตัวเนาะ
ครับ
ถ้าคิดเป็นเงินถ้าตัวละ1,500เท่าไหร่อ่ะ 30,000แล้วนี่รวยเล่เราเลย
นี่ลูกเอเล่
พอตาไปทับวัวนี่เอง
ครับ
ตาก็เลยซื้อแมวกลับคืน
อันนี้ตาเอาไปไหนครับเนี่ย
ใส่ร่างกาย
เอาไปใส่รังไก่
ใบตะไคร้ไง
ครับผม มันจะไม่มีไรใช่ไหม
ไรไม่เกิด
นี่
นี่ดูไก่ตาดกไหม
ครับผมนี่ลูกไก่ นี่ ภูมิปัญญาชาวบ้านล้วนๆเลย
ตอนเนี้ยตะไคร้ ถ้าใส่ใบขาอันนี้มันไม่เกิดไร
ตามีเทคนิคไหมเลี้ยงหมูหลักๆเนี่ยจำเป็นอะไรบ้างตา มันมีไหม
เป็นไรมีแต่เงินซื้ออาหารถ่ายพยาธิมันก็โตเร็ว
นี่
แล้วต้องเลือกแม่พันธุ์
ครับผม
เพราะถ้าพันธุ์ดีเนี่ย มันกินพอหมูได้2 เดือน มันจะโตวันละกิโล
โอ้โหครับผม
เพราะแต่มันต้องกินอาหารโปรตีนดีๆอ่ะ
ครับ
สมมุติว่ามันกินวันละ40 บาทเนาะ
ครับผม
มันโตวันละกิโลเราก็จะมีกำไร ถ้าหมู ถ้ากิน40หมู60เนาะ
ครับ
เราก็จะได้กำไรวันละ60 บาท
นี่
แต่ถ้าหมูพันธุ์ไม่ดีมันกินเท่าไหร่มันก็ไม่โต
ครับผม
มันโตช้าอย่างนั้นเขาไม่คัดสายพันธุ์หรอก
ครับผม ความรู้รอบด้านจริงยอมแล้ว
อันนี้อาศัยเนี่ยเหมือนชาวบ้านว่าถ้าตัดหาง เขาจะว่าหมูฟาร์ม มันไม่ใช่
ครับผม นี่
ตัดหางเนี่ยหมายความว่าคอกมีกรงอ่ะนึกออกยัง
ครับ
เวลามันขี้เปียกอ่ะ
นี่
แล้วหางมันก็จะสะบัดเปื้อนคอก
ครับ
และถ้าเราเลี้ยงหลายหลายครั้งคอกก็เลอะหมดอ่ะ
อืม
แต่นี่คนไม่เข้าใจโอ้ไอหมูตัดหางนั่นน่ะ เขาว่าหมูฟาร์มมันไม่ใช่ตัดแล้วมันอ้วนดีอะไรดีมันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนี่
แต่เวลาเรายืนอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะไม่สะบัดเปื้อนกางเกงนึกออกยัง
นี่ครับผม คุณตาแกเก่งจริงนะ
คนไม่เข้าใจก็ว่าแหม ตัดหางและหมูพันธุ์แต่ที่จริงแล้วถ้าแม่หมูไม่ควรตัดเพราะเวลาจูงหมูอ่ะไอ้ดึงหมูเนี่ยดึงหางมันจะได้ไม่ค่อยรุด
ครับ
ธรรมดาตัดเขาไม่ตัดสั้นอย่างนี้
อ๋อ ครับผม
และเหมือนไอ้บางคนที่ก็กิดมีรูอ่ะเนี่ยมีตรงนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าเนี่ยอย่างสมมุติว่า
ครับ อืม
ตัดตรงนี้เนาะ
ครับ
ตัดตรงนี้นะเอาว่าหูฟาร์มมันไม่ใช่มันเป็น
ครับผม ไม่ใช่
number
มันเป็น number เขา
เนี่ยถ้าตัดตรงนี้เลข
ครับผม
3 ตัดข้างล่างเลข1ไอ้ตรงนี้ก็เลข1เลข1ตรงกลางเลข3ปลาย 1 1สมมติว่า
นี่
ข้างหน้า1ตรงกลาง3อ้าวเขาเรียก1 1 3 1สมมติตรงนี้2ก็1 3 2นะ ถ้าตัดตรงนี้2 1 3 2 2 3 4อะไรก็ว่าไปเขาดูรหัสอ่ะเพราะไม่อย่างนั้นจะรู้ได้ไงแม่1
ครับ อ๋อ
3 4ออกลูกกี่ตัว
ครับ
เกิดวันที่เท่าไหร่ผสมวันที่เท่าไหร่
นี่
คนไม่รู้ก็หาว่าเขาตัดหมูเป็นหมูฟาร์มมันไม่ใช่
นี่
ตัดนับเบอร์
ครับผม โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับ
สมัยใหม่เขาจะสัก
สุดยอดจริง ครับ
สมัยใหม่แต่สมัยก่อนน่ะตาพากันตัดเอามันมีตะไคร้อ่ะพอวางปุ๊บเข้าไปมันหลุดมาเป็น
ผมต้องบอกตรงๆว่าผมได้ความรู้จากคุณตาเนี่ยเยอะจริงๆนะคุณตาแกเก่งจริง
และสมมุติว่า ไอ้บางคนน่ะ ฉีดยาหมูเนาะ
ครับ
หมูขนาดเนี้ยถ้าไปจับมันอ่ะใครจะจับอยู่
ครับผม
มันดิ้น เนี่ยต้องทำอย่างนี้ เนี่ยให้มันอ้าปากเนาะ
นี่จะสอนวิธีด้วย
นี่สมมุติว่า
<laughs>
ถ้าจะจับหมู ฉีดยาเนาะ
ครับ
นี่ ทำอย่างนี้
เดี๋ยวให้ดูนะครับผม
มัดปาก
ครับ
แล้วก็ดึงมามันมีเงี้ยงก็อยู่แล้ว
อ๋อครับผม
ต้อง ทำอย่างนี้ก่อนจะมัดนี่ ทำอย่างนี้เนาะ
ครับ
ให้มันอ้าปากก็ดึงมา
อืม
แล้วมัดเลยมันก็ดึงฉีดถ้ามัดตัวมันดิ้นแรง
ครับ
หมูไม่ต้องไปฉีดยาสลบหรอก
หมูไม่ต้องไปฉีดยาสลบหรอก
วันนั้นตาตอนไอ้แทงตะปูหมู แทงไงนะแทงจมูกวัวนะ
ครับ
แต่วัวต้องมัดปากล่าง
ครับผม
อ้าปากแล้วก็มัดปากล่างและตาลืมเอาลิ้นมันออกมันรัดทางลิ้นเนาะ
ครับผม
ลิ้นเลยแทบขาด
อันนั้นก็ถือว่าพลาดไป
แต่ทีหลังต้องรัดลิ้นให้มันดีเพราะไม่งั้น คอมันไม่อยู่
ครับ
มันหนัก มันดิ้นแรง
โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับผม